ก็เป็นคำถามที่ดีนะเนี่ย pH น้ำที่เหมาะแก่การลดน้ำต้นทุเรียน pH ต้องอยู่ประมาณ เอาว่า 5.5 ถึง 6.5 เหมาะสมสุด เหมาะสมทั้งการลดน้ำลงในดินเหมาะสมทั้งการเอามา ผสมยา ถ้า pH 4 จบ pH เลย 6.5 ยาคุณ ไม่รวมไม่เข้ากัน รวมทั้ง ลดน้ำด้วยนะเพราะฉะนั้น น้ำที่คุณจะเอามาผสมยาจริงๆ pH ต้องอยู่ที่ 5.5 และไม่เกิน 6.5 เท่านั้น เห็นไหมฮะมันก็มียาที่คุณใช้จะได้ประโยชน์เต็มร้อย มีนะฮะอันนี้เกี่ยว อะไรอีกมา
เพิ่มอีกครับเรื่องการปรับ pH น้ำนะครับ เพราะว่า บางสวนเรื่องสวนผมเองนะครับเอาน้ำขึ้นมาพักในบ่อแล้วมัน pH มันสูงครับเรามีวิธีปรับไหมครับ
pH มันสูงไม่เคยเรียน
ประมาณ 8
pH 8อ่ะ pH เป็นด่างลูกเป็นด่าง
ยังครับแล้วก็เราจะปรับลงมา 5.5 หรือมาหา 7 อย่างเงี้ยนะครับ อาจารย์มีเทคนิคไหมครับ
ขายสวนนี้แล้วไปซื้อที่อื่น
ครับผมขอบคุณครับ
น้องมันประชดเรานี่หว่า บอกขายสวนมันบอกขอบคุณครับ เฮ้ยนี่มึงจะไม่หาคำตอบเลยเหรอ เนี่ยแก้ยากที่สุดเลย ดินเป็นด่างนี่ เอาไม่น่าให้ถามใครเซลล์ที่ไหนก็ปวดหัวนักวิชาการก็บอกดินเป็นด่างเขาแนะนำเลยขายทิ้ง มันแก้ยากมากถ้าดินเป็นกรดแก้ง่ายน้ำเป็นด่างก็เช่นเดียวกันถ้าถามว่าน้ำเป็นด่างเอาอะไรไปปรับน้ำเป็นด่างจริงๆก็ต้องเอากรดน้ำส้มกรดอะไรพวกนี้ที่มันเป็นกรดใส่ลงไปทีนี้ถ้าปริมาณน้ำมันเยอะคุณจะซื้อน้ำส้มเป็นเที่ยวรถเลยเหรอ ใช่ไหมฮะเนี่ยคือปัญหา เพราะนั้นถ้าน้ำเป็นด่างจริงๆผมแนะนำให้ใช้ตัว ที่ร้านน่าจะมี2100แอมโมเนียม โอเค ร้านนี้แก้ได้ แอมโมเนียม2100คุณต้องดูปริมาณน้ำของคุณก็คือเราไม่รู้แหละ เราโง่ เราคุยกันอย่างนี้เลย เรามีน้ำอยู่ในบ่อ บอกลงไป นะคุณก็เติม2100แล้วก็เช็คไปเรื่อยๆปริมาณเท่าไหร่ผมไม่รู้ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้เอง2100ที่ร้านมีสาดไปเลยหนูสาดลองอ่านน้ำลองกลับเลยใส่สัก3 โล 5 โล ลองดูก่อนนะหลังจากใส่แล้วหนูก็ 3-4 ชั่วโมงหนูก็เช็ค pH น้ำเลย เดินสาดเดินสาดนะ ดีที่สุดประหยัดสุดบอกเลยนะ
อาจารย์ครับให้ละลายปุ๋ยกับน้ำก่อนค่อยสาดนะครับ
ละลายอ๋อใช่ใช่มันละลายยากพออ่ะ เอาปุ๋ยใส่กระแป๋ง คุกเนาะใส่คุกแล้วก็สาดลง แต่เท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ ว่าต้องใช้เท่าไหร่ นะเราเจอเหมือนกันที่ใต้ก็เจอที่ น้ำที่เป็นภูเขาแล้วมันเป็นหินปูนแล้วพอหน้าแรงๆที่เมืองกาญเป็นทุกบ่อ น้ำบาดาลที่เมืองกาญแปด ผมบอกเลยถ้าคุณเอาน้ำแปดมาลดต้นไม้ดินคุณจะอยู่ประมาณ7 pH ต้นไม้คุณจะยืนใบเหลืองๆเรียวๆแกนๆนะฮะใส่ปุ๋ยยังไงก็ไม่ตอบโจทย์อันนั้นเป็นที่ pH ดินและน้ำของเราคงไม่ถึงยกเว้นบางพื้นที่นะที่นี่ไม่ค่อยเจอลองเอาที่เด็ดสุดๆปรับดู